เป็นสิวใช้อะไรล้างหน้า ล้างหน้ายังไงให้สิวหาย บอกทั้งหมดในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อมเฮลตี้นี่คะช่องนี้แนะนำเกี่ยวกับการรักษาสิวแนวธรรมชาติบำบัด เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นสิวมานาน เป็นสิวซ้ำซากนะคะ หรืออายุเลยวัยรุ่นมาพอสมควรแล้วแต่สิวยังไม่หายสักทีค่ะ ทุกอย่างนะแชร์จากประสบการณ์จริงของอ้อมที่เคยเป็นสิวหนักมาก เป็นสิวเรื้อรังนะคะ และตอนนี้ได้ช่วยหลาย ๆ คนให้หายสิวมาแล้วค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คลิปวิดีโอนะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะ ที่คอมเมนต์กันมาในคลิปวิดีโอของสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ถ้าอยากมีส่วนร่วมในสังคมนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะ อีกอย่างที่สามารถทำได้นะคะ ก็คือแคปหน้าจอวิดีโอนี้แชร์ลงใน IG Story Tag Healthy นี่ค่ะ ไปเข้าสู่เดียวกันเลย ไปหยิบตัวล้างหน้าโฟมล้างหน้านะคะ ตัวล้างเครื่องสำอางของคุณมากองรวมกันตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็พลิกฉลากดูไปพร้อมๆกันนะคะ แนะนำอย่างแรกเลยก็คือต้องไม่มี SLS SLES แอลกอฮอล์ Mineral Oil โพรพิลีนไกลคอลนะคะ หรือว่าซิลิโคน หรือว่าน้ำหอมสีที่คุณอาจจะแพ้ได้นะคะ ข้อแรกคือห้ามมีสิ่งเหล่านี้ พลิกฉลากดูว่ามีสารเหล่านี้ที่บอกไหมนะคะ ถ้ามีก็ตัดใจทิ้งไปเถอะ <laughs> ข้อ 2 นะคะที่จำเป็นมากๆเลยก็คือเมื่อคุณใช้ตัวล้างหน้าพวกนี้แล้วอ่ะหลังล้างหน้าเสร็จ มันจะต้องไม่มีอาการตึงมาก เอียดมาก แสบมาก คันมากอะถ้าสมมติคุณเช็คแล้วไม่มีสารพวกนั้นเลย แล้วก็ไม่มีอาการแห้งแสบแดงคัน ก็สามารถใช้ตัวล้างหน้านั้นต่อไปได้ แต่ถ้าสมมติว่าใครเช็คแล้วเฮ้ยมันมีสารเหล่านั้น หรือว่าดูแล้วไม่แน่ใจมีไหมแต่มันมีอาการตึงมากเอียดมากแสบเวลาหลังล้างหน้าเสร็จนะคะ อ้อมจะแนะนำตัวที่อ้อมใช้นะคะ ไม่มีส่วนผสมที่บอกไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ล้างแล้วเนี่ยไม่เอียด ไม่ตึง ไม่แห้งนะคะ แล้วก็ดีกับคนที่ผิวเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ถ้าสมมติคุณใช้เครื่องสำอาง หรือแม้แต่กันแดดก็ตามคุณควรจะใช้ตัวล้างเครื่องสำอางนะคะ ตัวที่อ้อมใช้บ่อยๆ เลยเกือบทุกวันเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ Coco Cleansing Oil นะคะ อันนี้ก็คือเขาผสม oil จากธรรมชาติเลยนะคะ ใช้แล้วไม่อุดตันรูขุมขนนะคะ เหมาะสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ จากที่อ้อมใช้ก็ไม่ได้ทำให้เกิดการอุดตันนะ ตัวนี้คือล้างออกมาแล้วมันเป็นน้ำนมนะคะ มันจะไม่ตกค้างความมันอยู่ที่ผิวเลย และถ้าใครไม่มั่นใจที่จะใช้ cleansing oil นะคะ อ้อมแนะนำอีกตัวหนึ่งเป็น cleansing water นะคะ สูตรออร์แกนิกเนาะ อันนี้สูตรของคุณหมอนะ Dr. Tho cleansing water นะคะ เป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ ใช้แล้วไม่แพ้ไม่อุดตันแน่นอนนะคะ แนะนำให้ใช้กับสำลีที่อ่อนโยนนะ อ้อมแนะนำเป็นสำลีของริอินะคะ ตัวนั้นก็คือจะดีแล้วก็ไม่บาดหน้า ไม่ทำให้หน้าระคายเคืองเนาะ ต่อมาเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ตัวที่อ้อมใช้เกือบทุกๆวันเลยก็คือ Coco Cleansing Foam นะคะ ดูสภาพยับเยินขนาดไหน กลิ่นเขานะคะ ก็คือจะหอมอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีฟองนุ่มๆอ่ะเป็นฟองจากธรรมชาติหอม แล้วก็ได้กลิ่นแล้วก็สดชื่น แต่ว่าจะขออภัยทุกคนเพราะตอนนี้เขาหยุดผลิตชั่วคราวนะคะ แล้วมาแนะนำทำไม เพราะว่ามันดีมากจริงๆนะคะอ้อมใช้มาเป็นเกือบปีนึงแล้วอะแต่ก็เพิ่งได้มาแนะนำกับทุกคนนะคะดีก็เลยอยากมาบอกนะคะไม่ได้สปอนเซอร์อะไรแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ใช้ของดีไปเกาะติดเพจ Facebook เขานะคะโคโค่กรุ๊ปเนี่ยนะเขาจะมาอัปเดตแหละว่ามีออกมาเมื่อไหร่อีกนะคะแต่ถ้าไม่มีก็อย่าว่ากันเพราะอ้อมก็หาตัวอื่นมาทดแทนให้ทุกคนนะคุณสมบัติแล้วก็ความดีของมันไม่แพ้กันนะก็คือ Fresheral Deep Cleansing Gel นะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากเหมือนกันนะคะเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแล้วก็ออร์แกนิกด้วยนะแล้วคือสารสกัดนี่คือจัดเต็มมามากเลยนะคะเป็นสูตรที่เหมาะกับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายหรือคนที่หน้าแห้งลอกเงี้ยค่ะใช้ได้เลยเพราะว่าอ้อมหลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมอ้อมก็ยังพอกหน้าไว้อีกประมาณ 1-2 นาทีเพราะแบบว่าถึงล้างหน้าออกแล้วอะหน้ามันก็ยังนุ่มอยู่ปกติถ้าโฟมล้างหน้าล้างไป1นาทีก็เริ่มตึงแล้วใช่ไหมแล้วถ้าพอกออกไปมันก็จะยิ่งตึงมากแต่อันนี้คือหน้านุ่มมากมากและตัวที่แนะนำนะคะตัวนี้ลลิน Daily Scrub Cleanser นะคะเป็นตัวที่อ้อมแนะนำไปในคลิปก่อนๆแล้วแหละนะคะเขาจะช่วยสครับผิวได้ด้วยนะคะเป็น Daily Scrub นะคะแต่ถ้าสำหรับใครที่ผิวยังแดงแห้งลอกหรือว่ามีหัวหนองอ่ะอันนั้นก็อาจจะข้ามไปใช้ตัวก่อนหน้านะเพราะว่าถ้าสครับไปโดนนะคะอาจทำให้หัวสิวหลุดก่อนเวลาได้นะคะตัวนี้คือปลอดภัยอ่อนโยนแล้วก็กลิ่นหอมดีมากนะคะและอ้อมจะแถมวิธีการล้างหน้าสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้นะคะที่จะช่วยลดสิวในระดับหนึ่งได้นะคะเป็นวิธีการล้างหน้าตามแนวโพรงขนนะคะเดี๋ยวอ้อมล้างหน้าให้ดูนะคะอ้อมใช้ตัวนี้ Coco Cleansing Oil นะคะก็ให้มือปิดให้มือแห้งนะห้ามเปียกนะคะให้มือสะอาดอ้อมปั๊มหนึ่งปั๊มก็ได้เยอะแล้วอ้อมจะนวดที่ตรงนี้นะคะ20 วินะคะ นับก็ได้20นะคะแล้วก็มาตรงจมูกอย่างนี้นะคะตามแนวโพรงขน20อันนี้10นับในใจ10ได้ละแล้วก็อันนี้ก็10ได้แล้วเนาะ แล้วก็ข้างแก้มนี้นะคะก็ข้างละ10อันนี้แล้วก็ที่คอ นะคะอ้อมแตะน้ำนิดนึงนะคะให้มันเป็นน้ำนมคุณ อย่างนี้ ลูบลงนิดนึง ให้ทั้งหมดเป็นน้ำนมคุณจะเห็นว่ามันเปลี่ยนสีเป็นขุ่นๆเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็ล้างหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็ใช้โฟมล้างหน้าของคุณนะตัวไหนก็ได้ที่อ้อมแนะนำไปนะคะอ้อมใช้ตัวใหม่นะอันนี้คือชอบที่มันล็อกอย่างนี้ได้เนาะ กดมาอ้อมใช้ประมาณแค่ปั๊มเดียวประมาณนี้ นะคะเหมือนเดิมล้างตามแนวโพรงขนนะคะ20 10 10 10เนาะเบาๆ จริงๆ20ก็นับตามเข็มวินาทีนะคะ ไม่ใช่นับตามใจตัวเอง แล้วก็เสร็จ ลูบไป อย่างนี้เนาะ นวดด้วย เริ่มแก่แล้วก็ต้องนวด เสร็จแล้วแต่ว่าอันนี้อ้อมชอบมากเอาจะหมักไว้ <laughs> พอกไปบนหน้าอีกสักประมาณ 1-2 นาทีคือแบบหน้าจะนุ่มนิ่มมาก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 นะคะตัวเนี้ย หน้านิ่มจริงๆถึงพอกทิ้งไว้ก็ไม่แห้งตึงไม่เอียดแล้วก็ไม่ได้สปอนเซอร์แต่ชอบล้างหน้าคุณจะเห็นนะว่าที่อ้อมล้างหน้าค่ะอ้อมไม่ได้ทำอะไรกับหน้ารุนแรงนะคะใช้แล้วก็มาลูบหน้านะคะเสร็จแล้วใช้ผ้าขนหนูสะอาดนะคะหรือว่ากระดาษทิชชู่สำหรับเช็ดหน้าก็ได้ กลับมาที่มุมเดิมของเรานะคะอ้อมก็ใช้กระดาษทิชชู่วันนี้นะคะเบาๆตัวหน้า ให้มันพอหมาดๆแล้วก็ทีนี้คุณก็ไปบำรุงผิวของคุณต่อได้เลยทุกคนลองบอกกันมาหน่อยนะคะว่าตอนนี้ล้างหน้าตามแนวโพรงขนกันอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่าล้างหน้าแบบอื่นนะคะลองคอมเมนต์กันมานิดนึงนะอ่ะแล้วก็มีคำถามมาด้วยว่าเป็นสิวควรล้างหน้ากี่รอบล้างเช้าเที่ยงเย็นเลยไหมคือมันเยอะไป นะคะคำตอบก็คือล้างหน้าแค่เช้าแล้วก็เย็นก็พอนะคะอย่างมากแค่2 ครั้งนะอ่ะแล้วล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้ทากันแดดเลยแต่ว่าก็เจอฝุ่นเจอควันนะ อย่างนี้ก็ควรจะใช้พวก cleansing หรือโฟมด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฝุ่นควันเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยธรรมดาใช่ไหมคุณควรจะดูแลผิวหน้าของคุณให้ดีจะได้ไม่ต้องแบบว่า ทำไมหน้าสิวขึ้นนะก็อันนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะถ้าคุณเป็นสิวเรื้อรังเนาะและถ้าใครชอบคลิปนี้แล้วก็ชอบวิธีการรักษาสิวแนวธรรมชาติบำบัดนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพราะคลิปหน้าอ้อมจะมาบอกผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่อ้อมใช้ในการรักษาสิวนะคะและตอนนี้อ้อมเปิดรับปรึกษาส่วนตัวนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวมานานเป็นสิวเรื้อรังนะคะอายุเลยวัยรุ่นแล้วยังเป็นสิวอยู่และก็ต้องการจะเปลี่ยนหน้าเหมือนที่อ้อมเคยเปลี่ยนนะคะจากแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะเป็นหน้าใสแบบนี้ได้นะคะถ้าสนใจติดต่อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะและระหว่างรอคลิปหน้ากดดู2วิดีโอนี้ที่ช่วยให้คุณรักษาสิวได้หายขาดได้ค่ะขออวยพรให้กับทุกคนที่ตั้งใจลงมือทำก็จะมีผิวที่เรียบเนียนละเอียดกระจ่างใสไปด้วยกันนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามไปแล้วนะบ๊ายบาย